สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอธิกมาศ นามสกุลพิบาล ชื่อเล่นชื่อน้องจ้าวขาค่ะ อยู่ป สาม บี ตึกไทยค่ะ อายุ แปด ปี อยู่โรงเรียนสาธิตอุดมศึกษาพัทยาค่ะ
ฉันเธอเดินเข้ามาทักว่าฉันน่ารักใช่ไหมใช่ไหม แล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรใช่ไหมใช่ไหม มานั่งหล่อๆแทบตาชูแทบละลายดุกดิกดุกดิกมันเขินนะเธอมันเขินนะเธองูงี้งูงี้งูงี้ มาแวะมาเวียนเวียนมานั่งมองตาหัวใจเริ่มไหลพักอยากเล่นลึกๆอย่าเอ่ยแต่ฉันนั้นบอกมาบอกว่าฉันจะถูกใจให้ไวไวๆเธอกับใจที่เธอบอก
ไม่ต้องทำเป็นอายเดี๋ยวฉันจะ train ให้อาลาสูตรภาษารักไม่ได้สอนให้เธอ จะได้มาเผยความในใจ ฝึกพูดลีลาจะรังแงรักตัวรักไงนานาอานาโจคืออยากกอดพูดให้สบายปะ น้องน้องอานาจะกอดกอดถ้าเราได้รักนะมาบอกฉันนะจะรังแงเราจะยังไม่รักกันนานาอานาโจจะให้กอดไม่เรียกอะไรเลย แค่บอกบอกฉันจะเอาใจทั้งใจ ยกให้เธอ